ก็ลุกขึ้นอย่างนี้ไง ลุกขึ้น
แม่หม่องสูงหม่องเย็นไหมเนาะ ก็หม่องนี้แล้วเนาะ
จุดธูป จุดธูปก่อน จุดธูปก่อน สวย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่รุ่น มาเด้อลูกเต้า มื้อนี้เขาเฮ็ดบุญเฮือนวันเกิดไอ้อาร์ต อาจารย์ชัยกับหลานแฝดน้องเพชรน้องพลอยพร้อม นี่ล่ะ มาพอเขามีโชคมีลาภ
เด็กหญิงเทพธิดา
มาล่ะ มา มา มาหาข้าวให้ปู่ให้ย่ากิน ลูกหลาน ลูกหลาน ให้ทวด หาข้าว นั่งลง นั่งลง
สวย
ผู้หนึ่งเด้
มีรุ่นยัง
มีรุ่นเลี้ยงมัจฉา
รุ่นเลี้ยงมัจฉา
โอ้ย พุ่นน่ะ หาข้าวให้
เฮ็ดบุญเฮือนอยู่กรุงเทพฯเด้อ พากันหาทางมาโลด บ่จักหม่องบอก
เคียงมาเลย
นั่งเคียงมากินข้าว
จองตั๋วเครื่องบินให้แล้ว
ให้เขามั่งมี ให้เขามีความสุขความเจริญ เย็นเป็นสุขในบ้านหลังนี้ล่ะ อันเจ้าที่เจ้านางในบ้าน ผู้รักสมรักษาอยู่ที่นี่ล่ะ ดูแลปกปักรักษา เนี่ย
เนี่ย เนี่ย
ประสบความสำเร็จ
เออ โน่น โน่น ลูกยายเอาให้
ยายเฒ่ามานำเขาตลอดเด้อ ยายสวย
เออ มา มา มากินข้าวกินน้ำ อีพ่ออีแม่เอ้ย
ยายทันได้กินอยู่
มันบ่แม่นเป่าเค้กเด้ลูก
บ่แม่นเค้กเด้นี่ หาพาข้าว
หาพาข้าวให้อีปู่อีย่ากินก่อน อีย่าทวด
เอิ้นย่าเฒ่า
ย่าทวด
เอิ้นตาพร้อม
อีตาทวด มากินข้าวนำอีหล่าเด้อ น้องเพชรน้องพลอย อยู่ไสผู้หนึ่งเด้
อยู่นำกันเด้อ เรียกกินเอา
ผู้หนามีเมิดซุแนว ลาบหมู
จ้า จ้า
ไอ้แกงกะทิ แกง
มีลาบหมู
โอ้ย ข้าวก็เต็มกอง น้ำก็เต็มแก้ว ผลไม้ก็เต็มต้น โอ้ย จะมันอุดม
มีแนวบ่เคยได้กิน เจ้าก็ได้กินนี่พ่อเอ้ย
มาเข้าฝันลูกเต้ารถมาแล้ว
ไปขอ
สาธุ สาธุก่อน สาธุก่อน
สาธุก่อนลูกไปเอาอยู่กับป้าจวงนะ
สาธุ ป้าจวงนะ ขอแป๊บนึง
วันเกิดอีหล่ากับเลี้ยง
มื้อนี้วันเกิดน้องเพชรน้องพลอยเด้อยายสวย นี่ข่อย ผู้ข่อยเอามาอยู่นำ ครบปีพอดี
โอ้ย กินข้าวจะเสียดอก
โอ้ย
กำลังสิมา
ยายเฒ่าแล้วก็ได้กิน บ่ให้เป่า มันบ่เป่าเค้กให้หาต่อยา ให้ยาสวยกับตารุ่น อ่ะ กินมาดิ
ให้ปู่ ให้ปู่ให้ย่ากินข้าว ให้อีตากินข้าวก่อน
แรงมาเข้าฝันบอกเลย
อันเนี้ย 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 อันเนี้ย
เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ นายบอยนางแอนกัน